นี่ประมาณเที่ยงคืนนะมายืนข้างเสาไฟไม่ได้ขายเลยนะจ๊ะ คือจะไปเดินภูเขาไฟนะภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงมากที่เวอีเจนในเกาะชวาที่มีเปลวเพลิงสีน้ำเงินนะครับ อืมเดี๋ยวต้องเริ่มแบบเที่ยงคืนแบบเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูสิ่งมหัศจรรย์ในโลกกันนะ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ตอนนี้เวลาตีหนึ่งนะครับ มาถึงภูเขาแล้ว หนาวมาก <sighs> เห็นควันออกปากมันอะ ประมาณ ไม่รู้อะสิบองศามั้งหรือว่าน้อยกว่านั้นอะเอาเสื้อผ้ามาใส่เพิ่มอีกชั้นหนึ่งเนาะก็มาหยุดกินกาแฟ แล้วก็ มาเอาอุปกรณ์เนาะ gas mask กับไฟคาดหัว โหดมาก เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ
เป็นทางเดินที่โหดมาก ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเนาะ เราไต่ไปถึงปากปล่องที่มีความสูง สองพันสามร้อย เมตร ไอ้ยิ่งใกล้ยอดเท่าไหร่ยิ่งได้กลิ่นกำมะถัน
จะ ถึงแล้วเนาะตรงนี้แบบกลิ่นแรงมากต้องใส่หน้ากากตลอดเลย แล้วบางทีตาก็แสบเนาะเราจะเห็นพวก miner คนที่เขา ทำเหมืองไอ้ ซัลเฟอร์เขาก็ กำลังขุดอะไรกันอยู่เนาะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศตรงนี้ มีขายของที่ระลึกเลยเหลือเชื่อดิ
ถึงแล้วนะครับ Blue Fire มันคือแก๊สไข่เน่าหรือว่า ไฮโดรเจนซัลไฟด์ ที่ซึมออกมาจากใต้ผิวโลกเนาะที่มันร้อนมากๆประมาณหกร้อยองศาแล้วมันก็เลยเจอออกซิเจนแล้วลุกเป็นไฟขึ้นมาเนาะเป็นเปลวเพลิงสี ฟ้าแบบแปลกประหลาดต่างดาวมากๆเลยแต่เป็นสภาพแวดล้อมที่แบบโอ้โหอยู่นานไม่ได้ ตาแสบจนลืมไม่ขึ้น มันเป็นอะไรที่โหดร้ายมาก หลังจากนั้นนั้นลมก็เปลี่ยนทิศนะมันอื้อหือแบบ ต้องรีบหนีขึ้นออกมา เอางั้นแล้วกันนะก็คือพอออกมาข้างนอกมันก็อากาศดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเนาะอืมกระทั่งเนี่ยมาถึงตรงเนี้ยก็จะมองเห็นย้อนกลับไปเนาะ ไอ้ Blue Flame เนี่ยจริงๆก็เป็นตัวที่สร้างซัลเฟอร์สีเหลืองๆที่เราเห็นในรูปเนี่ยแหละครับ แล้วทะเลสาบตรงเนี้ยเป็นทะเลสาบน้ำกรดเนาะเป็นน้ำที่แบบ ความเป็นกรด ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากับแบตเตอรี่รถยนต์เลยเนาะ
นี่คือ ซัลเฟอร์นะครับ ออกมาเป็นก้อนๆเลยเนาะนี่ มันมีความแบบนุ่มนิดๆเนาะมันเหมือน ไม่รู้อะเหมือนเทียนแข็งๆ เออ เขาบอกว่า พวก mining เนี่ยได้แค่กิโลละพันรูเปียคือแบบ ไม่ถึง สองกิโลละสองบาทอะคือแบบมันมันถูกเวอร์ เออ น่าสงสารอยู่เนาะ เขาไม่ชอบ Blue Fire เลยเพราะว่ามันทำให้เขาทำงานลำบาก
พวกคนทำเหมืองหรือว่า miner เนี่ยจะแบกลงไปทีละ หกสิบ กิโลนะครับ แล้วก็เขาไม่ได้ใส่หน้ากงหน้ากากอะไรเลย เป็นงานที่อันตรายมากๆ และได้ค่าตอบแทนน้อย เดี๋ยวนี้ก็เลยเริ่มมาทำการท่องเที่ยวแทน จริงๆแล้ว Blue Flame มันก็มีของมันอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่พอพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บเราจะมองไม่เห็นแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วมองแต่ระยะไกลๆแบบนี้เป็นที่ที่สวยงามมหัศจรรย์มากเนาะแต่เพียงแต่ว่าตรงนั้นอ่ะมันเข้าไปแล้วมันอยู่ไม่ได้มนุษย์อยู่ไม่ได้จริงๆ ก็มหัศจรรย์ที่เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวจนได้ แล้วมหัศจรรย์ด้วยว่าไกด์อินโดก็ยังสามารถสูบบุหรี่แถวนั้นได้อีกเนาะไม่รู้ว่าทนกันได้ยังไง นี่เราก็ค่อยๆเดินออกมาจากปากปล่องนะครับ พอมาถึงตรงแถบๆนี้นี่คือลมแรงมากและอากาศหนาวมาก ก็ค่อนข้างดีใจที่เช่าเสื้อขนเป็ดมาเนาะ นี่อยู่ตรงปากปล่องเนาะเห็นทางที่เราเดินมา นี่อีกฝั่งนึงก็เป็นต้นไม้เขียวขจีนะครับ อืม แต่ตรงตรงนี้ที่เห็นจะเป็นตอไม้ที่ตายแล้วไม่รู้ว่าทำไมเนาะ ก็ผู้คนก็มาอยู่ตรงนี้เพื่อถ่ายรูปอะไรกันนะครับ อืม เห็นเครเตอร์ฝั่งนู้น สวยมาก เราจะเห็นว่ามีการจุดไฟเผาขยะนะ คือ เออ พูดตรงๆขยะเยอะมาก เราก็เริ่มเดินลงนี่ยังไม่หกโมงเช้านะ อากาศยังหนาวมากๆเลย จะเห็นตรงเนี้ยว่ามันมีรถเข็นนะ ซึ่งเอาไว้เข็นนักท่องเที่ยวขึ้นลงสำหรับคนที่เดินไม่ไหว แต่ก่อนเอาไว้เข็นพวกกำมะถันนี่แหละ อืม ก็เป็น รายได้อีกอย่างหนึ่งของคนแถบนี้ ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่มหัศจรรย์เนาะ แต่ข้อเสียก็คือคนมันเยอะมากเกินไปไม่มีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว แล้วก็ กลิ่นของทั้งกำมะถันบวกควันบุหรี่บวกเผาขยะเนาะ ทำให้การเดินที่น่าจะเป็นอะไรที่ ดีอ่ะ มันมีความสุขกับ แต่มันแย่ตรงนั้นแหละ กลับมาก็มีอาการไอนิดหน่อยพอสมควรเนาะ เพราะมันเออระคายเคือง แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่เราดันด้นมาเนาะ มันก็มีทัวร์หลากหลาย ที่เราก็เดินลงไปถึงข้างล่างประมาณหกโมงครึ่งแล้วก็มีของว่างอะไรให้กินนิดหน่อย